สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวลัคนาราศีมีน ประจำเดือนเมษายน 2565 ครับ สำหรับท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายน หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมีน มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีมีน ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ ชาวราศีมีนเป็นคนธาตุน้ำครับ มีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของท่าน ดาวพฤหัสบดีจะเข้าทับลัคนาคนราศีมีนในรอบ 12 ปี ในวันที่ 8 เมษายนนี้ครับ และมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วย คนราศีมีนครับ ชะตาชีวิตของท่านจะพลิกผันและเริ่มดีขึ้น ดาวจรในเดือนนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนครับ ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ภพวินาศของคนราศีมีน ดาวพระศุกร์จะมีตำแหน่งเป็นคู่ศัตรู ในวันที่ 4 เมษายน ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ภพกดุมภะของคนราศีมีน ดาวพุธจะมีตำแหน่งเป็นคู่ศัตรูครับ จะจรเจอดาวพระราหูอยู่มุมนั้นด้วย เป็นคู่ศัตรูหลักเช่นกัน ในวันที่ 7 เมษายน ดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ภพวินาศของคนราศีมีน มีตำแหน่งเป็นคู่ธาตุ และวันที่ 8 ครับ ดาวพฤหัสบดีจะทับตัวท่าน ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี วันที่ 14 เมษายน ดาวอาทิตย์จะมีตำแหน่งเป็นมหาอุดทับอยู่ในภพกดุมภะ วันที่ 17 เมษายน ดาวพระเกตจะโคจรเข้าทับลัคนาคนราศีมีน และสุดท้ายครับ ในวันที่ 30 เมษายน ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าทับลัคนาคนราศีมีน และมีตำแหน่งเป็นมหาอุดครับ ดาวจรในเดือนนี้เรียกได้ว่าสำหรับคนราศีมีนแล้วดีขึ้นมามากเลยทีเดียวครับทำให้ชะตาชีวิตของท่านที่มองดูว่ายากลำบากมานาน ในช่วงเดือนเมษายนนี้เป็นเดือนแรกครับ ที่ท่านจะได้รับข่าวดี และมีทิศทางที่ดีขึ้น เดือนนี้สำหรับการงานแล้วท่านจะพบทางออกครับ งานของท่านที่เคยมีความกดดัน ปัญหานั้นจะเริ่มหมดไป งานจะกลับมาอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้น ปัญหาของท่านจะพบทางออกครับ งานจะกลับมาคล่องตัว คนที่ตกงานครับ ท่านจะได้รับข่าวดีและจะได้งาน ได้เริ่มงานใหม่ ยอดขายในเดือนนี้ก็เป็นที่น่าพอใจครับ มีงานจ้าง ผลลัพธ์จากงานก็ค่อนข้างดี การเงินในเดือนนี้ของคนราศีมีนตั้งแต่ต้นเดือนครับค่าใช้จ่ายมารอท่านปัญหาหนี้สิน รวมไปถึงค่าใช้จ่ายที่มีค่อนข้างมาก ค่าใช้จ่ายเฉพาะหน้าเหตุการณ์ฉุกเฉินจะทำให้ท่านต้องจ่ายเงินออกไป มีดาวคู่ศัตรูครับโคจรเข้ามาอยู่ในภพการเงิน ดาวพระราหูและดาวพุธเป็นคู่ศัตรูหลัก ทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับด้านการเงินได้ แต่ข่าวดีเกี่ยวกับการเงินก็คือในเดือนนี้รายรับของท่านจะมีค่อนข้างมาก การเงินของท่านจะคล่องมือมีเงินเข้าหาท่าน แต่เข้ามาก็เก็บไม่อยู่ครับเพราะรายจ่ายค่อนข้างมากแต่อย่างไรก็ดีในเดือนนี้ค่าใช้จ่ายจะมากเพียงใดท่านก็มีจ่ายครับแต่อาจจะทำให้ตกใจและเกิดความกังวลนิดนึง ดาวพุธคือดาวความรักของคนราศีมีนครับ จรมาอยู่ในมุมนี้เจอกับพระราหูเรียกว่าเป็นคู่ศัตรู ดังนั้นเดือนนี้หัวใจของคนราศีมีนจะค่อนข้างเงียบเหงาครับ ความรักของท่านจะไม่สมหวังมีเกณฑ์ห่างเหินกัน ความรักจะไม่ค่อยหวานโดยเฉพาะคนโสดแล้วช่วงนี้เรียกได้ว่าเงียบเลยทีเดียวครับ สำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วครับปัญหาเก่าปัญหาเดิมที่มาจากคนรักของท่าน จะกลับมาสร้างความปวดหัวให้กับท่านอีกแล้วนะครับ พฤติกรรมเก่าๆ ปัญหาเรื่องเดิมๆ จะทำให้ท่านทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยครั้ง รวมไปถึงปัญหาที่เกี่ยวกับด้านการเงินครับ เดือนนี้จะสร้างปัญหาให้คู่รักอย่างท่านทะเลาะกันมากขึ้นเลยทีเดียว ความรักไม่ค่อยดีทั้งคนโสดและคนมีคู่ครับดังนั้นเดือนนี้ควรจะปล่อยวางซะ สุขภาพในเดือนนี้ของคนราศีมีนเมื่อเข้าเดือนเมษายนครับดาวพฤหัสบดีทับตัวท่านร่างกายของท่านจะแข็งแรงขึ้นครับคนป่วยอาการจะดีขึ้นอุบัติเหตุไม่มี และในเดือนนี้มีดาวพระเกตเข้าทับอีกดวงครับมีเทวดาคุ้มครองไม่เกิดเรื่องร้ายกับตัวท่านแน่ แต่ปัญหาเก่าก่อนยังสร้างความเครียดและความกังวลทางด้านจิตใจให้กับคนราศีมีนอยู่ เดือนนี้มีโชคลาภครับในบางท่านมีโชคใหญ่มีเกณฑ์ถูกหวยรางวัลใหญ่ได้เงินก้อนโตมีโชคมาจากความฝันของท่าน มีโชคมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาบอกหวยท่านด้วยครับ หมายเลขมงคลได้แก่หมายเลข59 56 96ดาวพฤหัสเข้าทับตัวท่านชะตาชีวิตของท่านจะเริ่มดีแน่นอนครับ แต่การทับไม่ใช่ว่าจะโชคดีเลยทีเดียว อาจจะต้องรออีกสักพักนะครับให้เวลาดาวทำงานบ้าง ดังนั้นใจเย็นๆนะครับ ดาวพฤหัสทับในรอบ12ปีอย่างไรชะตาชีวิตของท่านจะดีแน่นอนครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้แฟนคลับชาวราศีมีนทุกท่าน ในเดือนเมษายน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรางวัลใหญ่ รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีครับ